Unacceptable build location.
Sabpard Phanta วันนี้เรามากับโปรเจกต์ใหม่นะครับ เข้าสู่โลกสามมิติ เครื่องปริ้น ทรี ดี โปรเจกต์ StarCraft ครับ เราจะใช้เครื่องปริ้นเรซินและ เอฟ ดี เอ็ม สองเครื่องเพื่อผลิตชิ้นงานชิ้นนี้ออกมานะครับ ก็ค่อนข้างต้องใช้เวลาหน่อย ตอนนี้ผมทำโปรเจกต์หลักๆก็คือ สาม อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเป็น Iron Man อย่างที่สองก็คือเป็น Alien Predator นะครับ แล้วก็อันที่สามนี่ก็จะเป็น StarCraft ครับ โปรเจกต์ StarCraft นี่นะครับ ก็ตรงรูปตรงกลางเลยครับ ที่ผมกำลังจะทำอยู่ ก็จะมีสร้างตัวละครที่เกี่ยวกับเรื่องราว StarCraft ไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกันและก็ติดตาม พูดถึงชิ้นงานที่เป็นเรซินก็พอปริ้นเสร็จเราก็ต้องทำการล้างก่อนนะครับ ก็จะยุ่งยากกว่า เอฟ ดี เอ็ม หน่อย พอเราล้างเสร็จเนี่ย ก็ต้องไปอีกขั้นตอนหนึ่งครับ เป็นไงครับ ผิวมันจะเรียบเนียน เสร็จปุ๊บเราก็เอาไปอบครับ ก็ใช้เครื่องอบเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องเอาไปตากแดดครับ เพราะว่ามันต้องใช้ ยู วี ในการอบ ชิ้นงานเราถึงจะแห้งสนิทครับ ก็ถ้ามีเครื่องมันก็จะเร็วขึ้นครับ ก็อบให้มันแห้งสนิท ใช้เวลาอบมากน้อยก็แล้วแต่ละคนนะครับ เนี่ยครับ ชิ้นงานก็
Research complete.
จะออกมาประมาณนี้ อันนี้เป็นส่วนตัวโครงของหุ่นยนต์นะครับ นี่เราก็มาดูว่าเราปริ้นโครงหัวของหุ่นยนต์นะครับ ด้านในมันจะดูหน้าตาประหลาดประหลาดหน่อย มีลูกตา หน้ามันดูแบบ ก็เหมือนเดิมครับ พอเราปริ้นเสร็จเราก็ เราต้องแกะ support เห็นไหมมันจะมีขาอยู่ครับ แกะ แต่เราเอาไปล้างก่อน ล้างแล้วค่อยเอามาแกะอีกทีหนึ่ง แล้วก็ล้างอีกทีหนึ่ง คือจะล้างวนอยู่นี้สองสามรอบครับ ก็เราก็จะล้างจนตัวชิ้นงานเรซินนั้นสะอาดไม่มีคราบน้ำยาตกค้างครับ แล้วก็ทำการอบให้แห้งให้สนิท StarCraft ชิ้นนี้ก็จะผลิตด้วยเรซินกับ เอฟ ดี เอ็ม นะครับ เป็นสองงานสองชิ้นงานที่มา
Research complete.
ผสานกัน
Construction interrupted.
เพราะว่า เอฟ ดีเอ็ม จะใช้เวลานานแต่ผลิตชิ้นงานได้ใหญ่กว่าเรซินก็จะเนียนกว่า ก็จะเน้นไปในทางของตัวหุ่นยนต์ เอฟ ดี เอ็ม ก็จะไปทำเป็นตัวเขาเรียกอะไรเหมือนเครื่องจักรที่กำลังจะสร้างตัวหุ่นยนต์อีกทีหนึ่ง แล้วผมก็ได้ปริ้นอ่าเป็นตัว StarCraft ที่เป็นตัว Queen นะครับ เป็น เอฟ ดี เอ็ม ไว้ตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวขอก็เตรียมรับชมตอนท้ายคลิป ก็ถ้าใครสนใจนักเรียนนักศึกษา หรือใครก็ตามที่จะผลิตชิ้นงานต้นแบบ ด้วยเครื่องปริ้นสามมิติ ก็ถ้ามีไฟล์สามมิติแล้วก็ส่งมาให้ผมได้ประเมินราคาก่อนก็ได้นะครับ
Not enough minerals.
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ชิ้นงานผมก็จะมีสองแบบเรซินกับ เอฟ ดี เอ็ม ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้ ระหว่างนี้ผมก็พยายามปรับปรุงชิ้นงานให้ละเอียดให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะพยายามผลิตชิ้นงานที่ได้คุณภาพ สวยงามเนียนละเอียด
Upgrade complete.
ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ เนี่ยครับตัวหนึ่งที่ผมผลิตไว้ ก็คาดว่าน่าจะมีอีกตัวหนึ่งเวอร์ชันหนึ่งมาให้ดูกันเร็วๆนี้ครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Not enough minerals.